แต่ตอนนี้นโยบายเต็มไปหมดเลยนะ
นโยบายแต่ละพรรคก็ค่อยๆทยอยเปิดตัวนโยบายของแต่ละพรรคกันไป
อย่างล่าสุดเพื่อไท
เพื่อไทย
ยเปิดตัวนโยบายออกมาคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้สมัยนี้ต้องทำมาเป็นคลิป
สั้นๆได้ใจความ1นาทีแต่รู้หมดเลย
ไปดูกันหน่อยครับ ไม่ต้องมีคน
นี่ไง
ไม่ต้องมีนักแสดงนำไม่ต้องมีพระเอกนางเอกเอาให้เห็นเลยว่าจะทำอะไรนโยบายจะทำอะไรจะให้อะไรจะพัฒนาตรงไหน
1นาทีใน1คลิปนี้รู้เรื่องหมดเลยนะครับและที่สำคัญเขาใช้แคมเปญคิดใหญ่ทำเป็น
ครับ คิดใหญ่ทำเป็นต้องมีคำว่าทำอยู่ในนี้นะมันเป็นโจทย์อะต้องมีคำว่าทำ
คิดใหญ่ทำเป็น
เพราะคนไทยอยากให้คนเข้ามาแล้วทำใช่ไหมคุณผู้ชมครับคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะครับคลิปนี้อ่ะเราคือเขาจะไปรวมมา1นาทีเนี่ยสิ่งที่เป็นนโยบายหลักๆที่เคยพูดไปแล้วอย่างเช่นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ600
ครับ
บาทภายในปี 2570 เงินเดือนข้าราชการ
เงินเดือน 25,000
เงินเดือนขั้นต้น 25,000 บาท
ครับ
ในปี 2570 เรื่องของการสร้างงานเรื่องของการยกระดับรายได้ให้กับเกษตรกรโน่นนั่นนี่นะครับคุณผู้ชมแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
พอมีการปล่อยคลิปนี้ออกมาปุ๊บปรากฏบรรดาผู้นำพรรคแกนนำพรรค
ก็แชร์กันใหญ่แล้วนะ
เขาก็แชร์กันคุณผู้ชมครับแชร์กันเนี่ยพร้อมๆกันนะมีการระดมโพสต์กันคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับ
หรือคุณเศรษฐาทวีสินมาวันนี้ตำแหน่งเป็นอะไรนะ
คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาได้ตำแหน่งนะมีการเปิดตัวนะครับ คนนี้เนี่ยใช้ตำแหน่งเป็น ประธานที่ปรึกษานางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
หัวหน้า เป็นที่ปรึกษาคุณเศรษฐาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณอุ๊งอิ๊ง
นี่ แล้วคนนี้จะมาคุมเรื่องของมาดูแลเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจทั้งหมด
เพราะเป็นเซียนด้านการพัฒนาอสังหามาก่อน
และว่ากันว่าคนนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคเพื่อไทย
พูดไปเพื่อไทยเขายังไม่พูดเลยพูดไป
เอาเราพูดนำเขาไปก่อนเหรอ
เพื่อไทยเขาบอกแล้วว่าตามสัญญาคือยุบสภาเมื่อไหร่ประกาศเปี้ยงเลยว่าใครจะเป็นแคนดิเดตพรรค
ประกาศเมื่อนั้นเอา แต่วันนี้คุณเศรษฐาก็เข้ามานั่งแล้วนะประชุมพรรคจะเป็นทางการนะครับ
เต็มตัวแล้วถูกไหม นี่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่คือพรรคเพื่อไทย
ครับ
เมื่อวานนี้อีกคนหนึ่งที่ดูสบายใจ
ครับ
นั่งเรือล่องเรือ นี่อ่ะเดาๆก่อนอ่ะขึ้นมาแล้วคุณอนุทิน เมื่อวานนี้ริมน้ำเจ้าพระยา อ่ะริมน้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้เนี่ยไปช่วยผู้สมัครหาเสียง
เขาจะปักธงในกทมให้ได้นะ
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกว่าโดนเผาหลังหนูอยู่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเมื่อวานนี้คือเพื่อไทยไม่ใช่ภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะลงพื้นที่ไปเจอประชาชนคือภูมิใจไทยเคยพูดเอาไว้ว่าถึงวันนี้คนกรุงเนี่ยลองให้โอกาสพรรคต่างจังหวัด
ครับ
เข้ามาหน่อยสิเพราะอะไรเขาก็จะใช้นโยบายว่าอย่างเรื่องของกัญชาพูดแล้วทำได้
เออ ครับ อ่า
เห็นไหมนี่เหมือนกันอาสามารับใช้คนกรุงเทพนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยลงล่องเรือไปช่วยผู้สมัครหาเสียงไปไหว้ <coughs> รูปปั้น
ครับ
สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่วัดระฆังด้วย
อ่า
แล้วก็มีชาวบ้านที่เขาไปออกกำลังกายตรงชุมชนแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับชุมชนวัดสุวรรณาราม
ครับ
ไปทักทายไปโบกมือแบบนี้
เออ
ชาวบ้านก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
เราไม่ค่อยเห็นบรรยากาศภูมิใจไทยในการหาเสียงในกรุงเทพนะ
ใช่แต่ก็ลงพื้นที่ทุกวันนะทำเป็นเล่นไป
ก็ลงพื้นที่ทุกวันนะ ถูกไหมฮะเขาบอกจะปักธงให้ได้
นี่ ปักธงให้ได้เอาคุณผู้ชมอีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้สวยจนโลกตะลึงพี่หนุ่ม
เฮ้ยผมจำไม่ได้เอาจริงๆผมจำไม่ได้และให้คุณผู้ชมทาย
พูดไป
ใครอ่ะเดี๋ยวน้องฉัตรเขาแต่งหน้าให้ใคร
ใคร ครับคุณผู้ชมครับ
ดาราใหม่เหรอ ขอดูใกล้ๆได้ไหม
นางเอกใหม่
จริงเหรอ จำไม่ได้จริง
จำไม่ได้ใช่ไหม ถึงเวลาเฉลยยัง
เฉลยเลย
คุณหญิงหน่อย
จำไม่ได้
นี่คือฝีมือการแต่งหน้า ของน้องฉัตรแต่ขณะเดียวกันคุณหญิงห่น่อยก็สวยด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบแหม
นี เอาคุณผู้ชมดูเนี่ย
ต้นทุนดีชะ
จำไม่ได้อ่ะ
ย้อนวัยที่สุดคุณผู้ชมครับพอถอดแว่นออก เนี่ยแต่งหน้าทำผมโอ้นี่คือความมหัศจรรย์ศาสตร์การแต่งหน้า
เอาคุณผู้ชมอย่าว่าผมนะ คุณหญิงหน่อยขออภัยกราบขออภัยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุจริงๆคือ61ปีนะครับ
คุณแม่ แล้วพอย้อนวัยแบบนี้เนี่ยขนาดคุณหญิงหน่อยยังบอกเลยว่าแต่งหน้าให้แม่ย้อนวัยไปได้50ปี
เฮ้ยสวยจริงๆนึก
เอา 50ลบ61
ไม่จริงๆผมนึกถึงใครรู้ไหม
ครับ
นึกถึงลูกสาว
ใช่ลูกสาวสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ลูกสาวสวยมากนี่ไงลูกสาวได้แม่
ใช่
นะเอาแต่อย่าว่ากันไปอันนี้คือแต่งหน้าเดี๋ยวต่อไป
แต่ เป็นการปรับลุค
จะต้องลงพื้นที่หาเสียงแล้วนะ
ต้องแบบถือธงเป็นแม่ทัพแล้ว
เป็นแม่ทัพหาเสียงนะครับคนนี้ก็พื้นที่กรุงเทพเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้